สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสอนฮวงจุ้ยดวงจีนครับ วันนี้พูดถึงชัยภูมิฮวงจุ้ย ชัยภูมิฮวงจุ้ยนะสำคัญมาก แล้วก็ชาวบ้านก็คือจะฟังและเข้าใจง่ายขึ้นเนี่ย วันนี้พูดถึงที่ถุยโหล อันที่สอง ที่ถุยโหล ที่ถุยก็เป็นโค้งใช่ไหม แข้งใช่ไหม โค้ง ที่ถุย ที่อันนี้นะ ถนนเข้ามาตรงนี้ ถนนเข้ามา แล้วก็มีก็โค้งๆแบบนี้ โค้งๆแบบนี้ก็เหมือนที่ถุยเนี่ย ที่เป็นนี่นะ มีคนซื้อเข้ามา มันเป็น 20 กว่าปีไม่มีใครเอา เพราะแต่ละคนมันก็มีซินแสไปดูให้ เพราะอะไร เพราะที่แบบนี้ ชัยภูมิอยู่ที่ถุยโหล ถ้าส่วนอันนี้นะ ที่เป็นนี้ ข้างหลังที่ถุยโหลก็กลายเป็นเกือกม้า ถ้าสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะ มันก็จะเป็นชัยภูมิที่ไม่ดี เพราะคือที่ถุยโหล โค้งของถนน แล้วก็ยังเป็นเกือกม้าด้วย เพราะนี้นะ ก็คือเขาจะซื้อมาเก็งกำไรนะ 20 กว่าปี 30 ปี <laughs> ที่ไม่มีใครเอา เพราะเจอว่าที่ถุยโหล